สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีวิธีการปลูกเมล่อนมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ พอดีเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยครูโยไปเที่ยวที่ไร่ปัทมาที่จังหวัด กาญจังหวัดอะไรนะเพชรบุรี นะครับ ก็เห็นเขาปลูกเมล่อน แล้วก็ถามเขาว่าการปลูกทำยังไง การดูแลยังไงอะไรเงี้ย แต่ที่นั่นนะก็จะเป็นโรงเรือนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ แต่ครูโยก็เลยเอามาดัดแปลงจาก ที่ไร่ของเขาแล้วก็มาปลูกเล่นๆทดลองดูนะครับ วิธีการปลูกของครูโยก็คือซื้อเมล็ดมา แล้วก็ปลูกในกระถาง นะครับ ปลูกในกระถางเนี่ย พอใส่ในกระถางเสร็จแล้วพอเขาขึ้นต้นมาเนี่ย ก็จะผูกเชือกสีขาวตัวเนี้ยสีขาวอย่างเงี้ย เอามาผูกแขวนไว้ข้างบน เพื่อที่จะให้ เถาของต้นเมล่อนเนี่ยพันเชือกขึ้นไป นะครับ อันนี้คือข้อแรกเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ พอเขาเป็นต้นมันเนี่ย ประมาณใบสักที่10ประมาณที่10เนี่ยต้นในใบที่10เขาจะแตกยอดมาจากข้อใบเนี่ย เขาจะแตกยอดมา บางทีก็เป็นใบที่7ที่6ประมาณอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นใบที่10พอเขาแตกยอดมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ออกดอก พอออกดอกปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขา ผสมพันธุ์ก่อนผสมเกสรน่ะ แล้วก็จะเป็นลูกแล้วพอเขาติดลูกปุ๊บเราก็จะตัดยอด ตรงนี้ พอเขาแตกมาก็ตัดยอดแล้วก็ป้ายปูนแดงอ่ะ ปูนกินกระมา อันนี้อันที่2นะครับพอเขาติดลูกแล้วปุ๊บเราก็จะทำเชือกแขวนลูกของเขานี่ เพราะว่าถ้าไม่ทำเชือกแขวนลูกไว้เนี่ย เขาจะมีน้ำหนัก <laughs> มันก็จะไม่ได้ นะครับ ส่วนการดูแล อันเนี้ย ครูโยก็จะใช้ปุ๋ย ขี้ค้างคาวปุ๋ย ขี้วัวนิดๆเนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ใส่ประมาณสัก10 วันครั้ง นะครับ แล้วก็ ใบเนี่ย ที่นั่นก็จะพ่นพวกน้ำส้มควันไม้เล็กๆน้อยๆ เพราะป้องกันแมลง เพื่อนๆลองดู มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวก็จะมี อย่างต้นเนี้ย โดนแมลงเจาะต้นนี้ก็เหมือนกับว่าไม่สมบูรณ์แล้ว ได้ลูกเดียวแต่ลูกไม่สมบูรณ์ก็คือต้องปล่อยไป ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้ใบเขาไม่สมบูรณ์แล้วเขาไม่แตกยอดข้างๆเลยเขาไปแตกอีกทีนู่นเนี่ย ไปแตกทีสูงมากเลยพอแตกยอดมาปุ๊บเราก็เขาจะออกดอกมาปุ๊บเราก็ทำเชือกแขวนเขาไว้ ทีนี้ก็ลูกโตแล้ว ก็จะได้ต้นละลูกละลูกแต่ต้นเนี้ย ไม่ได้แน่นอนแล้วเพราะ ลูกไม่สมบูรณ์ก็ต้องปล่อยเข้าไปแต่เราก็กินได้แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ลูกอื่นๆนี่ค่อนข้างจะดีหมดเลย ต้นนี้ก็เริ่มสวยแล้ว นี่ก็เริ่มสวยแล้ว นี่ก็ลูกโตแล้วนี่โตแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณใบที่10แล้วก็จะออกยอดมา ส่วนนี้ก็ใบสูงหน่อย เพื่อนๆสังเกตดูถ้าเลยเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกยอดแล้ว เขาจะแตกพอแตกยอดมาปุ๊บเนี่ยเราต้องจัดการเลยพอได้เป็นข้อใบเนี่ย พอออกลูกปุ๊บแล้วก็ทิ้งไว้สักใบสองใบสองใบเนี่ย เราก็ตัดยอดเนี่ยลักษณะของการปลูกเมล่อน ที่ทำอย่างเงี้ยคือตัดอาหารมาให้ ไปเลี้ยงยอดเขาจะได้มาเลี้ยงลูกของเขา แต่ด้านบนนี่ก็ปล่อยเข้าไปแล้วก็ไปตัดยอดข้างบนนะ ข้างบนคือว่าตัดยอดหมดแล้ว ไม่มียอดแล้วก็จะกุดหมดเลย นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีที่ไม่มากอ่ะ แล้วก็ มีแสงแดดพอสมควรเนี่ย ก็ลองปลูกเล่นๆดูได้นะครับ ถ้าเราปลูกเองกินเอง เราจะเก็บ คือแก่จัดนะ รสชาติของเขาก็จะหวานกว่าถ้าเราไปซื้อตาม ตลาดอย่างเงี้ยเขาจะเก็บแค่แก่ แล้วก็มาขายแต่ถ้าเราปลูกเองเนี่ยเราเก็บได้แก่จัดรสชาติก็จะหวานมากกว่าที่เราไปซื้อตามท้องตลาดและที่สำคัญก็คือไม่มีสารเคมีอะไรเลยเขาปลูกแบบ ง่ายๆใช้อินทรีย์ปลูกอะรดน้ำใส่ปุ๋ยเล็กๆน้อยๆเองปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวอะไรอย่างเงี้ย ขี้ค้างคาวขี้วัว สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนๆดู เมล่อน เมล่อนนะครับไม่ใช่เลมอน <laughs> เมล่อนเดี๋ยวพูดผิดพูดถูก ก็ปลูกเล่นๆก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ยปลูกได้แล้วก็มีลูก จริงๆหนึ่งต้นได้หนึ่งลูกเองที่เพื่อนๆกินตามท้องตลาดไปซื้อลูกหนึ่งเนี่ยก็คือมาจาก เมล่อนหนึ่งลูกนะครับ <laughs> เมล่อน เดี๋ยวพูดผิดเพราะที่สวนมีทั้งเมล่อนเลมอน สับสน วันนี้ก็จะมาตัดแล้วนะครับ เลมอนเลมอนเลย ลูกนี้ ลูกเนี้ย ที่จริงตัดได้เมื่อ2 วันที่แล้วนี่เกินมา2 วันเขาจะอายุของเขาประมาณ45 วัน นะครับ ที่ครูโยห่อไว้เนี่ยเพราะว่าที่จริงไม่รู้นะเขาห่อกันหรือเปล่านะแต่เนี่ยมันเป็นแมลงมากัดกินแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> เสียเลย พอมีแมลงมากัดเขาเนี่ยเป็นแมลงแบบเนี้ย ถ้ากับตัวนี้ไม่ได้กินลูกเลยเสียก็เลยห่อเขาไว้ เดี๋ยวเรามา ตัดแล้ว ลูกแรกนะครับ หอมไหม สวยมากเลย เขาบอกว่า อ่านมานะเขาบอกว่า ตัดแล้วเนี่ยต้องทิ้งไว้สัก2 วันถึงจะ กินได้ เอาแล้วไม่รู้แล้วไม่สนใจแล้ว นี่ <laughs> ได้มาแล้วเลมอนเลมอนเลย เดี๋ยวลูกต่อๆไปก็ คงได้ทยอยตัดกินไปเรื่อยๆนะคะ ดูใกล้ๆ สมบูรณ์มาก ตัดอย่างเดียวนะนี่แน่ อุ้ย ตัดผิดตัดใบ ได้มาอีกลูกแล้วไปดูนะเซอร์ไพรส์ เสียดายจัง แต่เสียดายจังเลยลูกนี้แตกครับ แต่กลิ่นหอมมาก วันนั้นเราเก็บมาทั้งหมด4ลูกนะครับแล้วก็มีอยู่ลูกหนึ่งที่แตก ลูกที่แตกก็ผ่าชิมเลยแต่ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่3ลูกเนี้ยครูโยเก็บไว้2 วันแล้วเลย2 วันมาแล้ววันนี้ก็เริ่มวันที่3แล้ว ก็จะมาผ่าให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเอาลูกไหนดีถ้าลูกนี้จะสีเข้มกว่าสีเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะครับตอนแรกออกจะสีประมาณอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็สีออกเหลืองๆแล้วแต่ลูกนี้สี เข้มที่สุด เดี๋ยวจะมาผ่าลูกนี้เลย ยังเขียวอยู่ อุ้ยนิ่มแล้ว เนื้อฟูมากเลยอะ เหมือนเขานิ่มเลยนะครับ ลูกที่ผ่าตอนแรกเขาจะแข็งๆลูกนิ่มๆ หอม เนื้อนุ่มหวานฉ่ำเลยครับ เป็นน้ำเลยน้ำหยดน้ำเยอะมาก หวานอร่อยมากๆเลยครับผม ถ้าเขาปลูกกันเนี่ย พอเก็บลูกมาแล้วเนี่ย พอครบ 45 วัน หรือ 46 วันเนี่ยเขาก็จะเก็บมาแล้วก็เอา ทิ้งไว้2 วัน แล้วถึงมาผ่าจะอร่อยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ